สวัสดีทุกคนในส่วงของเรื่องเล่าผีวันนี้เราจะมาพูดถึงบ้านในตำนานบ้านเฮียนบ้านร้อนจัดสิบอันดับบ้านร้างที่สุดในประเทศไทยอันดับที่10บ,บ้านร้างรังสิตคลอง13ใครที่อยากพบผีหญิงสาวให้ลองไปท้าผีที่นั่น พอมีข้อมูลระบุตรงกันว่าว่ากันว่าในอดีตบ้านดังนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ทั้งหลังเหลือซากบ้านเพียงบางส่วนเท่านั้นเหตุการณ์ครั้งนั้นทําให้หญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตในเหตุการณ์เพลิงไหม้ความเฮี้ยนที่เล่าลือน,นั้นชาวบ้านแถวนั้นเล่าว,ว่าเคยได้ยินเสียงหญิงสาวกรีดร้องบางคนเดินผ่านบ้านดังนี้ในเวลามืดค่า เห็นเป็นเงาหญิงสาวเดินผ่านไปผ่านมาเธอยังคงอยู่ในบ้านดังนั้นอันดับที่9บ้านร้างห้าศพอยู่ใน่อยอินทาพิทักษ์หนึ่งวงเวียนใหญ่ว่ากันว่าเคยเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดคนในบ้านตายพร้อมกันห้าศพมีสามศพผูกคอตายอยู่ที่สันสองส่วนอีกสองศพนั้นตายอยู่ที่สันร่างเป็นข่าวใหญ่คึกโคม เมื่อเจ็ดปีที่แล้วว่ากันว่าเคยมีกลุ่มวัยรุ่นไปลองของโดยมีการเขย่าประตูรั้วหน้าบ้านส่งเสียงท้าทายจู่ๆก็มีคนสาดน้ำลงมาจากชั้นสองจนทั้งหมดนั้นหนีกระเจิงชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าได้ยินเสียงน้ำเหมือนกันแต่ออกมาดูพื้นกับแห้งสนิทไม่มีแม้แต่ร่องรอยอันลับที่แปด บ้านร้างพารามเก้าเป็นบ้านขนาดใหญ่มีประวัติเล่าว่าเคยมีครอบครัวอาศัยอยู่สิบคนต่อมากเกิดเหตุฆาตกรรมตายยกขวัวจากนั้นก็มีคนมาเศร้าบ้านแล้วเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นอีกจนเหลือแต่ชากบ้านแล้วยังมีข่าวพบศพหญิงสาวตายที่นี่ความเฮียนที่เล่าลือ ว่ากันว่ามีรายการล่าท้าผีบางคนก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของหญิงสาวบางคนก็ได้ยินเสียงเดินเท้าของผู้ชายหนักๆที่บ้านดังนั้นว่ากันว่าเดินวนเวียนกันอยู่ในบ้านอันดับที่7บ้านร้างที่เคยเป็นอู่สรากรถเก่าซอยสายหยุดตั้งอยู่พหลโยธิน48ว่ากันว่าเป็นที่เก็บรถที่เคยถูกชนสภาพรถสนยับเยิน ที่ไปซ่อมใหม่ก็คงไม่ได้แล้วมีทั้งรถเมย์รถยนต์และรถลอยสารนำมาเก็บรวมๆไว้ที่นี่ทำให้คนแถวนั้นพบเจอวิญญาณที่วนเวียนอยู่ในนั้นผีวิญญาณอยู่ตรงนั้นมากมายทายหญิงแล้วยังมีกลุ่มวัยรุ่นว่ากันว่าคนที่ผ่านมาทางนี้ตอนมืดคำ่ำบางคนเคยเห็นแสงไฟจากซากรถเหล่านั้น จู่ๆก็เปิดสว่างขึ้นมาเองเคยมีคนเห็นว่ามีคนโบกรถแท็กซี่แต่จะใช่คนหรือเปล่านั้นก็ไม่รู้นะบางคนได้ยินเสียงกรีดร้องในยามวิการนั้นว่ากันว่าพวกเขามาเลินวนเวียนกันอยู่แถวซากรถอันลับที่6บ้านรางบันไดแดงดังสิตบ้านนี้อยู่ในโครงการดังสิทธิ์บ้านตึกสีขาวหลังใหญ่เป็นบ้านออกแบบสไตล์ยุโรป มีบันไดขนาดใหญ่อยู่ตรงบ้านว่ากันว่าบันไดนั้นมีสีแดงเปื้อนอยู่ว่ากันว่ามีคนงานตกลงมาตายไม่มีการดำเนินสร้างต่อปล่อยให้เป็นบ้านร้างยังมีคนมาผูกคอตายที่นี่ติดต่อกันถึงสามศพมีการรา้าผีเกิดขึ้นจนเกิดการราม่าการทาสีตัวบันไดเพราะว่าเขาได้ไปทาสีเขียวตัวบันได แล้วมีอีกรายการหนึ่งไปทาสีแดงทับทาสีเขียวอีกชั้นหนึ่งผีคนงานนั้นเฮี้ยนมากการที่มีคนมาผูกคอตายที่บ้านดังเดิมซ้ำๆชาวบ้านบอกว่าเป็นเพราะความเฮียนที่เขานั้นต้องการมีคนมาตายแทนเขาจะได้ไปผุดไปเกิดสักทีต่อมาอันดับที่ห้าบ้านร้างช้อยลอนอันนั้น ถนนสุขาภิบาลเป็นบ้านทรงไทยโบราณหลังใหญ่โตอดีตนั้นคุณยายเจ้าของบ้านแกได้เสียชีวิตลงแต่แกเป็นคนที่หวงบ้านต่อมาบ้านดังนี้ก็ตกเป็นมรดกของลูกหลานเคยมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นที่นี่ถึงขั้นว่าลูกหลานเองก็อยู่ไม่ได้ทิ้งบ้านดังนั้นไปไม่มีใครมาบูรณะ่อมแซมผียายแกยังคงอยู่บ้านดังนี้ว่ากันว่า เวลามีใครมาลบดูเดือมีเด็กมาวิ่งเด่นเสียงดังคนที่ผ่านไปผ่านมาก,ก็จะเห็นคุณยายแก่ๆมายืนสีหน้าบางทีก็ตะเคอกพวกล่าถาผีส่วนใหญ่ก็จะเจอคุณยายไล่ออกมาบ้านร้างอันดับที่สบ้านร้างรามคำแหง32บ้านดังนี้ ตั้งอยู่ที่ซอยลามคำแหง32ลึกเข้าไปประมาณ300เมตรเป็นบ้านดังเดียวไม่ค่อยมีบ้านรอบข้างเท่าไหร่เป็นบ้านฝรั่งหลังใหญ่สองชั้นว่ากันว่าเจ้าของบ้านเป็นสาวต่างชาติมีวันหนึ่งเจ้าของบ้านไม่อยู่มีเพียงสาวไซสอยู่ตามลำพังมีคนร้ายเข้าไปหลักทรัพย์ในบ้านเขาได้ฆ่าสาวไซอย่างโหดเหี้ยมต่อมามีการจัดงานศพ ตามพิธีกรรมในศาสนาเจ้าของบ้านมักจะได้ยินเสียงสาวไซเขามักจะเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดต่อมาเขาก็อยู่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทิ้งบ้านหลังนี้ไปที่สุดว่ากันว่าผีสาวไซนี้เฮี้ยนมากยังมีล่าท้าผีไปลองของว่ากันว่าเห็นผีสาวไซเดินไปเดินมาภายในบ้านบางทียังเห็นสาวไซนั้นทำงานตามปกติ ยังมีคนได้ยินเสียงกีดร้องขอความช่วยเหลือบ้านร้างอันดับที่สามเราเคยพูดถึงบ้านดังนี้ไปหลายครั้งแล้วเนื่องจากว่าความเฮี้ยนทําให้บ้านดังนี้หลงดังบ้านผมผีบ้านดังนี้อยู่จังหวัดกาญจนบุรีผู้หญิงเจ้าของบ้านนั้นตัดสินใจลาบวชดด้วยความที่เธอนั้นเสียใจเพราะว่าคนในบ้านนั้นทยอยตายกันไปทีละคนสองคนชาวบ้านแถวนั้นเล่าว,ว่า หญิงสาวคนนั้นบอกว่าจะไปบวชแล้วก็หายตัวไปเลยคนแถวนั้นคิดว่าเธอตายไปแล้วก็เลยลองเข้าไปดูในบ้านปรากฏว่าเห็นผมเต็มไปหมดในบ้านเขาก็เลยเล่าว่าเธอน่าจะตัดผมก่อนที่จะไปบวชแล้วยังมีคนแถวนั้นได้ยินเสียงคุยกันเหมือนมีคนอยู่ในบ้านทาั้งๆที่บ้านหลังนี้ก็ปล่อยทิ้งลากไปหรือว่าจะเป็นพวกล่าท้าผี เพราะว่าพวกเขาก็แวะเวียนกันมาลองของอยู่บ่อยๆต่อไปอันดับที่สองบ้านผีมอนจังหวัดกาญจนบุรีบ้านดังนี้ก็เป็นบ้านที่ดังอีกหลังหนึ่งพวกล่าท้าผีไปลองดีลองของกันบ่อยเหมือนกันว่ากันว่าบ้านดังนี้เป็นบ้านของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เป็นคนมอนเขาเป็นคนที่ขี้เหนียวขีวข้งกมากเขาจะปลูกผลไม้ในสวนไว้เต็มมักจะมีคนมาขโมยเก็บเอา แล้วเขาก็ดุลาพวกที่มาขโมยอยู่บ่อยๆชาวบ้านแถวนั้นต่างไม่ชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีนิสัยดุดาปากเสียไปหมดแล้วก็ยังเป็นคนขี้งกจึงทําให้เขานั้นถูกฆาตกรรมแต่เป็นเพราะสาเหตุนี้เราก็ไม่ชาบหลังจากที่ถูกฆาตกรรมภายในบ้านแล้วยังมีคนไปขโมยของในสวนอีกลุกสาขึ้นมาคนที่ขโมยนั้น ถึงกับเอาของมาคืนเพราะว่าโลวนแกไปนําไปตามไปทวงเอาของกลับมาอันรับที่หนึ่งบ้านเฮียนหลังสุดท้ายบ้านดังนี้เป็นบ้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงต่างประเทศด้วยความที่บ้านนี้เป็นบ้านที่เฮียนมากๆเราขอยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งบ้านเขียวขุนพิทักษ์บ้านนี้เป็นบ้านไม้สมัยโลหจังหวัดอยุธยา หลังจากที่เจ้าของเสียชีวิตว่ากันว่าบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นบ้านร้างบ้านหลังนี้อยู่ติดคลองวันหนึ่งมีคนพายเรือเขาพบเข้ากับผู้หญิงแต่งตัวสมัยโลห้าเคยมีคนมาลองของล่าท้าผีว่ากันว่าเจอดีกันทุกลายชาวบ้านแถวนั้นเล่าว,ว่าเห็นผู้หญิงสวมสุดไทยสมัยโลห้านั้นตากผ้าอ้อมอยู่ข้างบนหรือว่าผู้หญิงคนนี้ยังไม่ไปผุดไปเกิด ยังคงอาศัยอยู่ในบ้านดังนี้อยู่ถ้าใครอยากเจอดีก็ลองไปล่าทาพีดูแล้วกันส่วนเราขอบายขอรวบรวมความกล้าอีกสักนิดหนึ่งก่อนถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่เหมือนกันลงไปแล้วนะสำหรับการจัดอันดับบ้านร้างสุดเทียนสุดร้อนถ้าใครคิดว่าบ้านดังไในเฮี้ยนรอนก็โปรดคอมเมนต์ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้เรารูด้วย